บงชูบงชู <laughs> มันนี่ผัวพามาเป็นสังกะรีอยู่วัดเนาะจ้า เรามาดูช่างทำงานเนาะจ้ะเนาะ ทำราวประตูรั้วจ้า ทำงานแบบมืออาชีพ <laughs> ได้จักอันละนะปู๊สี่อันฝรั่งเพนว่ามือละสองอันก็พอแล้วเพนว่า <laughs> เพิ่นว่าสร้างโตเฮ็ดบ่ได้หลายดอกมือละสองอันเพิ่นว่าเราใจเย็นเพิ่นว่า มาเบิ่ง <laughs> ก็ได้ตั้งห้าอันแหละพี่น้อง บงหรือปลาบง เออ ฝรั่งอ้าปากข้างเลยมานี่ เงียบกิ๊บบ่ปากเลย ทั้งหมดเรามีแปดช่องนะจ๊ะเนาะ แปดช่อง แล้วก็ประตูใหญ่อีกอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราดูฝีมือช่างเนาะจ๊ะเนาะของช่างโตบ้านส่งเนาะจ๊ะ เดี๋ยวจะ ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้
Attention, mais on on avait aussi le sujet, hein.
โทรศัพท์ให้ฮะ
On avait aussi le sujet.
อ่าเนาะ อือฮึ อันนี้เหล็กเราซื้อเองเนาะจ๊ะ ให้ช่างทำให้ สันเตียปะ ฮะ ตั้งแต่มื้อเช้าเลยพี่น้องกับอ่างบัวนี่
Tu sais, quand tu le mets dans le bassin,
วิ
tu es obligé de mettre au bord, pas profond.
อ่ะโอเค บัวในอ่างน้ำเนาะจ๊ะเนาะ
Il y a une fleur qui arrive, regarde.
วิ โอ้ย ฝรั่งนะมาเกะกะเนาะจ๊ะพี่น้อง มาเกะกะสิเบิ่งสร้างกับบ่เบิ่งเด้ ฝีมือสุดยอดจ้ะ ราคาถูกๆเนาะใครสนใจสามารถ สั่งทำได้เนาะจ๊ะเนาะ ของช่างโตนะจ๊ะ จะบ่ อืม เป็นเหล็กกันวันไหนเนาะจ๊ะ คอยก็เอาอย่างหนาพอได้เหล็กนะเอาอย่างหนาสุดแต่ได้นี่นะ
คือเจ๊น้องก็ว่าความเนาะ
ฮะ <laughs> ถึกใจได้จำบ่ว่านะ ถ้าเราบ่ถึกใจเราก็ตีอยู่หันแหละอันนี้เฮ้อเราบ่ปากสักคำเห็นบ่ <laughs> เราบ่เว้าเลย <laughs> เราถึกใจเราไปเบิ่งอ่างบัวพุ่น อันอันนี้น่ะตีเพื่อหยังไอ้ตีให้มันเจ็บบ่หรือหยัง
บ่ขี้เคาะขี้เหล็กออก
เคาะ อ๋อ
เคาะขี้สนิมขี้เหล็ก
อ๋อเคาะขี้เหล็กออก
แม่นให้มันให้มันขาว
อ๋อ ให้มันตอนทาสีให้มันงามนะนี่บ่
แม่น
อืมโอเค
มันบ่ลอก
อืม
ได้เห็นเครื่องเคาะ
จ้าจ้า โอ้ยทาสีแต้มใส่ก็โอเคละ โอ้ยไม่ธรรมดาได้นี่สะ ฝรั่งบ่ปาก
รายละเอียดมีละเอียดเลยมันจะคลาสี
สีก็เอามาแล้วนะ <laughs> ยกสีมาให้เพิ่นเลยพี่น้อง มือละสองช่องเพิ่นว่าช่างช่างเขาจะทำมาละสองช่องเพิ่นว่า <laughs> พอเพิ่นเห็นแค่นั้นแหละ อ้าปากค้างเลยพี่น้อง ฝรั่งเห็นสร้างเฮ็ดหาช่องมานี่ ก่อนทาสีก็จะล้างน้ำมันสนเนาะจ๊ะเนาะ น้ำมันสนหรือทินเนอร์ล้าง ล้างนะ ยังว่าเขาเอาล้างนะ
เออ เอออันนั้นเรามาสวนน่ะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวสิล้างน้ำมันออกก่อนพี่น้องจะสิทาสีเนาะจ้ะ อยากได้สีเขียวแต่ว่ามันไม่ได้มันมีสีดำ สีดำก็เสียวสีดำนี่แหละพี่น้อง โอ้ยมืออื่นเขากระท้าแล้วนี่ สิไปสนนะยังเขาอันนั้นนะ <laughs> อ่าโอเค
La feuille.
อืม
โอ้เราว่าสิเฮ็ดมือละสองงานบ่ล่ะวะ
เออมื้อละสองอันแล้วเราเห็นมื้อเช้าแล้วว่าสร้างตัวใจเย็นแล้วว่าเขาสิให้ฉันมื้อละสองอันแล้ว <laughs> ฝรั่งตื่นมาตอนบ่ายเว้ยหานแล้วพี่น้อง <laughs>
เอาออก เอาไปรัดตัวมันฮ้อน
พาดูบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ด รั้วให้นะจ้ะ เป็นหัวเล็กเด้อพี่น้อง บ่เป็นหัวไม้ไผ่แล้วได้บาดนี้ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้เนาะจ้ะเนาะ เขตตำบลบ้านส่งบ้านเหล่า ราคาเป็นกันเองจ้า
Non, mon vie, c'est le
เออ ถ่ายแต่วิดีโออ่ะฝรั่งอะ <laughs> บังแต่กล้อง สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง โอ้ยมืออาชีพขนาดเนาะ เป็นได เงียบตีฝรั่งบ้านนี่
Qu'est-ce que c'est que mousse aujourd'hui? On casse le robinet là.
Let's go บ่เชียงอากุเต
On le sait.
ฮะ
Ils ont s'occuper de maladie, le chien, le
ช่างจะทำให้เสร็จเนาะจ้ะพี่น้อง มีทั้งหมดแปดอัน ลุยดี โอ้ย ช่างจะทำให้เสร็จวันนี้เนาะจ้ะเนาะ
Tu finis tout là-bas, le portail et tout, non, aussi les barres, il va mettre des barrières.
เว ฟินิบ้าวิดวิดแต่ฟินิโอชนุยเดเมงแฟปอไต
Ah, demain, il y a
เว โอเค เช้า เดี๋ยวเมื่อป้าสร้างก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปนาต่อ
มันเราจากเมื่อแล้วพ่อ
<laughs> ทั้งหมดมันสองเมตรห้าสิบเนาะจ้ะเนาะสองเมตรห้าสิบแล้ว เอาใส่ไป สิบเก้าเสาจ้ะสิบสิบเก้าเส้นเนาะจ้ะ ที่เพิ่นตัดนี่สิบเก้าท่อนเนาะจ้ะเนาะ ห่างกันสิบเซนติเมตรจ้ะ มันก็จะลงตัวพอดีเนาะจ้ะพี่น้อง ลักษณะการทำจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ราคาเบาๆจ้า